Herkese merhaba. สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาตุรกีระดับ A1 บทที่ 5 หมวด A ถึง B ค่ะ Ağustos สิงหาคม August Ajanda กำหนดการ Agenda Anma กล่าวถึง ระลึกถึง Mention, remember. Aralık ธันวาคม December. Ateş ไฟ Fire. Balayı ฮันนีมูน Honeymoon. Biricik เท่านั้น Only. Birlikte ด้วยกัน Together. Birliktelik ความสามัคคี Togetherness. Boya สี Paint. Buçuk ครึ่ง Half. ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ Hoşça kalın.